เวลาที่เรานึ่งเนี่ยลูกค้ามายืนคอยเยอะๆเนี่ยเราบอกว่าคอยอีกสัก4ี่ห้านาทีคุณจะได้ทานของอร่อยเหมือนกับมะม่วงอะถ้ามันไม่ถึงบ่มไม่ได้ที่มันก็อมเปรี้ยวการค้าขายนีย่เราไม่พดไม่โกงทุกอย่างนี่ห้ามทุจริตต่อลูกค้าแม้แต่เวลา เขาจะไม่เล่นกูลุงเขารู้ว่าเล่นยังไงก็ไม่ได้เล่นยังไงก็ไม่ได้ตอนนี้เจ็ดสิบห้าครับห้าสิบปีครับไม่ได้หยุดเลยนะครับทำทุกปีทำคนเดียวเนื่องคนเดียวถึงแม่น้าร้อนนะโอ้ร้อนมากครับเราได้ฟังเสียงลูกค้าชมเราก็ภูมิใจแล้วก็หายเหนื่อยนะ เ็นคนมอบวิชาินุณลุงไม่เคยลืมเลยคนก็บอกว่าร้านเราเป็นข้าวเหนียวพเนจรเราไม่มีที่ขายใช่ไหมเพราะเราขายแค่ห้าเดือนก็ไม่มีใครให้เราเช่าหรอก รุ่นแรกคือยายชวดแล้วก็ลูกสาว่ามีสองคนก็คือป้าเล็กป้าใหญ่นี่แหละที่เขาเรียกกันคุณยายนี่เริ่มขายมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองไปผู้เป็นเจ้าของข้าเหนียวโมโม่เนี่ฮะชื่อป้าเล็กป้าใหญ่แล้วก็ต่อมาเป็นแม่นี่เองนะคะเป็นรุ่นสามพอแต่งงานแล้วก็คุณลุงม,มาช่วย ็เข้ามาตั้งแต่อายุ25ตอนนี้75ครับประมาณ50ปีก็ไม่ได้หยุดเลยนะทําทำทุกปีทำคนเดียวเรื่องคนเดียวทีห้าคุณลุงก็ตื่นมาก็มาดูแลเรื่องกะทิเรื่องข้าวเรื่องไฟเขาเหนียวมูลธรรมดาใครๆก็เหมือนกันหมดแต่ทีนี้อยู่ที่ว่าแล้วแต่ฝีมือใครเนาะแล้วก็เป็นหน้าที่ที่คุณลงุงช่างตวงวัด กะทิคุณลุงทําคนเดียวลูกน้องไม่ให้มายุ่งคือการช่างการตรงวัดเนี่ยคุณลุงจะเป๊ะมากไม่ขาดไม่เกินเปะ๊ปะเปะ๊ปะตลอดทุกขั้นตอนวัตถุด,ดิบคือข้าวเนี่ยมันต้อง็นข้าวใหม่ต้นฤดูจะออกช่วงปลายธันวาช่วงมกราเนี่ยการดึ่งข้าวอยู่ที่ไฟด้วยเพราะว่า คุณลุงเขาดูอยู่มานานแล้วทงมานานแล้วเขารู้ว่าข้าวอันไหนมันขึ้นแล้วหรือไม่ขึ้นไงมันบงังคับให้เราต้องละเอียดเวลาอยู่ในเวลางานทุกอย่างสติ๊กหมดขนาดมูลข้าวเขาก็ไม่มีการพูดถามเลยไม่ตอบไม่ได้ หน้าอ่เาเข้าเหนียวมูลชาห้ามต่อห้ามพูดน้องนอเขาก็ไม่เล่งเพียนแต่บอกว่าลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะนะรีบออกลูกค้าเยอะรีบออกเขาจะไม่เล่นกับลุงก็รู้ว่าเล่งยังไงก็ไม่ได้เพียงแต่เพิ่มสเต็ปลุงนึ่งสามเตาเพิ่มเป็นสี่เตาเพิ่มเป็นห้าเตาเพิ่มเป็นหกเตาตามนแต่จะมาเล่งเวลาไม่ได้ ลุงไม่ยอมมูลเสร็จนะมันจะเงาเงากะทิแล้วมันจะเรียงสวยมากการค้าขายนี่เราไม่โคตไม่โกงทุกอย่างนี่ห้ามทุจริตต่อลูกค้าแม้แต่เวลาลูกค้ามายืนคอยเยอะๆเนี่ยเราบอกว่า รอคอยอีกสักสี่ห้านาทีคุณจะได้ทานของอร่อยบูนเสร็จเรียบร้อยก็ต้องตั้งเวลาอีก15นาทีกว่าจะเปิดห้ามเปิดก่อนถ้าเปิดก่อนแล้วมันจะแข็งหมดใจเย็นนิดเดียวในทานของอร่อยแนะ่ข้าวเหนียวก็คือว่ามันต้องมันไงมันหวานเค็มส่วนมะม่วงมะม่วงส่วนมากของเราอ่ะจะมีเจ้าประจําเขาส่งมานานแล้วสวนที่บางคา ตัวใหญ่เราจะเอาแต่น้ำอกไม้เพราะว่ารสชาติมันจะหวานเย็นและเนื้อมันจะเยอะมะม่วงมันมีนวลถ้านวลขาวๆที่ที่มันเคลือบอยู่กับมะม่วงเนี่ยถ้านวลเราจับบ่อยๆเนี่ยนวลมันจะหายแล้วมันจะไม่น่ากินแล้วมันจะช้ำเป็นรอยมือมันสวยอย่างเงี้ยมันจะแดงมีคนที่สวยมันก็ไม่มีอะไรนะเทคนิคมีดคมก็รับทุกวันอะ มม่วงชมป์แล้วก็ปาดทิ้งนะคะถ้าเปิดสมมบารณได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแล้วก็เอาลูกใหม่เติมไปให้มันเต็มกล่องเขาบอกว่าซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานอาชีพนี่ที่ทำให้คุณลุงยืนหยัดอยู่ได้ทุกวันนี้ไม่เคยอยากจะ ทนีไปไหนถึงแม่หน้าร้อนนะโอ้ร้อนมากครับได้ฟังเสียงลูกค้าชมของคุณลุงอร่อยสุดยอดแล้วก็ภูมิใจแล้วก็าหายเหนื่อยเลยฝรั่งไห้ชมเรื่อยจะซื้อกลับไปบ้านด้วยยิ่งช่วงนะที่ว่านะั่นน่ะที่ซอฟพอวาวเวอร์ตอนนะั้นน่ะโอ้ยถล่มทาลาย ไม่ได้หยุดคืออันนี้มันเป็นเป็นปกติวิสัยของคุณลุงแล้วพอเริ่มต้นมักราคุณลุงก็เริ่มขายแล้วครับขายประมาณห้าเดือนครึ่งถึงหกเดือนครับจะขายเฉพาะฤดูการถ้าเลยจากฤด,ดูการแล้วเราก็ไม่ขายนะของมันไม่มีคุณภาพไงข้าวมันแข็งไม่ขายดีกว่าก็ขายอยู่อย่างเงี้ยปีนึงก็ห้าเดือน เราเห็นตั้งแต่เล็กจนโตก็แค่นี้แหละเขาเหลียวมะม่วงก็ไม่ทําอย่างอื่นขายคือทําให้มันดีไปเลยทีเดียวมันก็โอเคแล้วนะชีวิตแค่นี้บ้นบานปลาชีวิตเราเราสามารถมีร้านได้แต่ก่อนเนี้ไม่สามารถมีได้รุ่นตระกุณยายเนี่ยอธิษฐานถึงลูงวิญญ,ญาณังป้าเล็กป้ใหญ่ที่ให้วิชาชีพเป็นลูกเป็หลานจเจริญเติบโตมาจนถึงตุกวันนี้ ่อันนี้ตื่นตั้งจริงคุณยายใหญ่คุณยายเด็กเป็นคนมอบวิชาคุณลุงไม่เคยลืมคุกก็อยู่ตัวแล้วพอแล้วว่าเราสามารถเป็นเจ้าของเองได้แล yeah ้ว ด้วยน้ำพักน้ำแรงก็แค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องมากมายนะ